แดดออกแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> รอแดดออก จะมานั่งรับทานอาหารเช้า แต่ตอนนี้ก็มาแรงมากตั้งแต่แบบเป็นชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่มีเวลาที่จะมา ใส่เสื้อวันนี้ ใส่แขนยาวอีกต่างหากนะ ชวนเพื่อนๆมารับทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ในตาหยีไหมเนี่ย นี่ วันนี้มีอาหารที่สุดยอดเลย ปลานึ่งเกลือเพื่อนๆ เห็นไหม เป็นปลานิลนะคะ เป็นปลานิลนึ่งเกลือนะ จะมีน้ำหน่อยเพราะว่า ใส่ผักกาดขาวอยู่ใต้ปลาด้วย จะมีน้ำหน่อย ได้ซดน้ำได้ <laughs> ได้ซดน้ำได้คือข้าวสวยเหมือนเดิมวันเนี้ยยังกินข้าวขาวอยู่เพื่อนๆ หน้าหนาวจะหมดแล้วก็ยังกินข้าวขาวอยู่มันมาแล้วอ่ะ มันไม่ได้หุงอ่ะ ไปซื้อมาแล้ว ไปซื้อข้าวเขาเรียกว่าอะไรพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะนะข้าวดอยอ่ะ ก็ยังไม่ได้ทำก็อยู่ในถุงนั่นแหละ ขยันมากเกินไป <laughs> วันนี้นี่มีอาหารเมืองเมืองอีกต่างหากนะคะเพื่อนๆ วันนี้มีตำมะแปบค่ะเพื่อนๆนะตำมะแปบมันเป็นมะแปบชนิดไหนก็ไม่ทราบเนาะมันจะเป็นยาวๆอ่ะใช่ไหมเมล็ดยาวๆอ่ะเพื่อนๆนะเมล็ดยาวๆก็ถามแม่แม่จะกินไหมแม่บอกกินก็โอเค แบ่งให้แม่ไปด้วยของเราด้วย ของเรามีไข่ต้มแล้วก็ไข่เค็ม ของแม่มีแต่ไข่ต้มเพราะไข่เค็มเขาไม่กินส่วนเพื่อนๆรับทานข้าวเช้าด้วยกันนะคะ นี่เราอยากแอมอะไรเราก็แอมเพื่อนๆ แตงกวาผักชีหรือหอมป้อมอ่ะ เนี่ยมันกินกับพวกนี้มันโคตรโคตรอร่อยเลยผักกาดขาวอีกต่างหากเนี่ย เราอยากกินอะไรเราก็ไปหามา อยากรับทานอะไรเราก็ไปหามาเพื่อนๆเนี่ยอ้าวนี่คือของแอมมันแอมได้ทั้งสองอย่างเนี่ย ปลาก็ต้องมีผักแอมนะถึงจะอร่อยเพื่อนๆชวนก่อนชวนก่อนชวนรับทานก่อน เดี๋ยวจะกินไอ้นี่ไปก่อนก็เดี๋ยวจะรับทานไอ้นี่ไปก่อนนะเพื่อนๆนะนี่ตำมะแปบก่อนเพื่อนๆตำมะแปบก่อนตำใส่อะไรบ้างเหรอ ก็เอาพริกไปจี่นั่นแหละเพื่อนๆพริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ได้ ถ้าเพื่อนชอบเผ็ดก็เอาเม็ดเล็กเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ผสมกันน่ะ จบข่าว เอามาโขลกนะหัวหอมขาวหอมแดงกะปิปลาร้าถั่วเน่าจบข่าว แล้วเอามาผัดน้ำมัน เนี่ยเท่านี้แต่ว่าเอาไอพูดถึงก็เอาถั่วแปบไปต้มก่อนนะในยำมะแปบหรือถั่วแปบนะต้องเอาเขาเรียกว่าต้องเอาถั่วแปบไปต้มก่อน ต้มเสร็จแล้วก็มาโขลกกับด้วยกันรวมกันแล้วเอาไปผัดน้ำมันแล้วเป็นแบบนี้ ใครอยากใส่หมูสับอะไรก็ใส่แต่เราไม่ใส่ แต่ต้นมกไม่ใส่ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว้าวมันอร่อยอ่ะ <laughs> กลิ่นก็หอมแล้วกลิ่นก็หอมแต่วันนี้แม่เขา เอ๊ะมันจะสะท้อนแสงไปไหมเนี่ย จะสะท้อนแสงไปไหม เออยังว่าไม่รู้ยังไงนะมองแล้วยังไงไม่รู้ อ่ะ ไม่รู้ยังไงอ่ะ ขาวดำยังไงก็ไม่รู้อ่ะ นี่ตำมะแปเพื่อนๆ จริงต้องมีพริกขั่วอีกนะพริกขั่วเอ็มอ่ะ เราอยากแอมแล้วเราก็แอม อยากกินอะไรเราก็กินจัดไปเพราะเราทำเอง สุดยอดอยู่แล้วอ่ะนะ ไข่ต้ม อร่อยมากเลยอะหอม แต่ตอนนี้ก็ใส่ข่าไปด้วยลืมบอกเมื่อกี้อะ ตำข่าไปด้วยถึงจะหอม นี่มากินปลาบ้าง กินปลาให้เพื่อนๆดูบ้าง ปลา นี่ใส่แต่เกลือเนี่ย ใส่แต่เกลือนะ ตอนนึ่งอ่ะทำเป็นปลานึ่งเกลือใช่ไหม ก็ใส่แต่เกลือแล้วแต่น้ำจิ้มก็ราดทีหลัง อร่อยอร่อย สุดยอดเลยชวนเพื่อนๆรับทานนะคะ ปลานึ่งเกลือ กระเทียมใส่ด้วยสุดยอดเลย น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มราดอะอร่อยมากเลย ทำเองชมเองอะสบายใจ โอเคค่ะเพื่อนๆเท่านี้ก่อน ก็เดี๋ยวจะซุยต่ออีกก็คือกินต่ออะไรอีกยาว เดี๋ยวเวลานานดูเวลาแป๊บเดียวนานแล้วอ่ะโอเคค่ะ ชวนรับทานข้าวด้วยกันนะรับทานข้าวเช้านะจ๊ะเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะ